เอาสวัสดีครับช่างชิด
ครับผม
เอามาทำอะไรรถผมนี่ หืมกระจายมาเฮ้ยนี่ โอ้เรียบร้อยครับแซ็กผมเซอร์ โอ้เรือเลยนะ เอ้าทำไมมัน แซ็กทำไมมันถูฝาจน โอ้กำเอ้ย
โอ้แปลก กาวติดดีนั่นหมองแต่บานเลย
อย่างดีเลยเนาะ
เอาของเพชร
นี่ครับ ถึงเวลารื้ออีกแล้วครับ สาเหตุที่ต้องรื้อคือน้ำรั่วครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ คลิปนี้อยู่กับอู่ช่างบ๊อบเจริญยนต์อยู่กับช่างชิดครับ
น้องต้องทำแบบไหน อะไร เดี๋ยว
นี่ครับช่างบ๊อบอยู่นี่ เอาสวัสดีครับป๋า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ครับป๋าชัยครับ
<laughs>
เป็นอย่างจ่อ
ลูกปืนขาดครับ
สมมติอ่ะเพราะออกโต๊ะได้เกี่ยวนะ
มันบ่แห้ง
นี่ครับ
ถ่ายสารขึ้น
ช่างบ๊อบ มันบ่แห้งบ่
แมน
คาดหมด
ลูกปืนลูกปืน
อ๋อลูกปืน ลูกปืนขาดอู้มันแห้งกริบเลยตัวนี้
ของแท้ครับ
ของแท้ป่ะ <laughs> แสดงว่าจารบีไม่ได้หยดถึงท้องเลยนะนี่
อัดเข้าไปแล้วไม่ไม่ถึงหรอก
อืม
นี่แหละตัวอัดมันก็อัดนะ ผมอัดตลอดทำไมมันไม่เข้าถึงแผ่นคา
เนาะเนี่ยตรงนี้มันจะแห้งเลยเนาะปกติจะมีอ่าจาระบีมาเลี้ยงอยู่นี่ครับ ไม่เคยอัดหรือเปล่าป๋า
อัดผมอัดเองกับมือ
<laughs>
ไม่ใช่อัดไม่เข้าแล้วเอาไปป้าย
โอ้แซกผมเซอร์ขับไงรถพังลูก
ครับเป็นเหมือนเขาเลย
ฮะ
แต่เกียร์เดินนะ
ใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลัง
ขับเหมือนพ่ออะไร
เอ้ยขับเหมือนกันไหนเนี่ย
โอ้ย ตายตาย
เอ้ ผมอัดเข้าดีด้วยนะอัดแบบปุ้ยปุ้ยปุ้ยเลยมัน
แต่มันมันไม่ไปถึงนู่น
เออมันไปอยู่ตรงไหน
ตัวเต้វាចូលទីមប្លុកលឿនប្រហែល
อืม
อะไร
បាទ ដេញណាពួកធ្វើមកលក់វាគិតតែអុយអាត់
ไม่คือ คือจาระบีมันไม่เข้าแน่นอนลูกปืนตัวนั้น <laughs> ถึงเวลามันต้องเปลี่ยนเนาะแต่มันจะเข้าแค่ตัวปลอกเลื่อน
បើអាត់បានចូលគឺគឺទៅខូច អ្នកម្ដង
ครับแต่บ้านเต้ตัว
นี่ครับรั่วตรงนี้ครับน้ำ แต่ก็ไม่ไม่แรงนะไม่แรงแต่เราก็ชะล่าใจไม่ได้ครับ <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะหมดวันไหนเนาะ พอมันได้รั่ว ก็เลยต้องรีบทำครับก่อนที่จะลงงานกันยาวๆ ช่างก็งานเยอะครับ ผมนัดหนึ่งหนึ่งเดือนนั่นนี่กว่าจะมากว่าจะถึงคิวครับ ประมาณหนึ่งเดือน นัดตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะพูดง่ายๆ <laughs> นัดข้ามปีเลยครับ ช่างบ๊อบงานเยอะครับ อือซ้อมเปรอะแล้วมือหนึ่ง ดูอะ มือแต่ซ้อมมือแต่ซ้อมอย่างเดียวเลย เดี๋ยวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก่อนจัดคันใหม่ให้
อืม ผมถ้าถูกผมจะไปทำซื้อที่ทำโคกหนองนา
<laughs> ไม่วิ่งแล้วใช่ไหม
ไม่วิ่งแล้ว
<laughs>
ไม่วิ่งไอ้ปวดเอวหรอก
เออเหนื่อยเนาะ
เนี่ย
งานก็หายาก ราคาก็ไม่ดี เนี่ยมันมีสองท่อนอะรุ่นเนี้ย มีตัวล่างด้วยอีกท่อนหนึ่ง เป็นชุด สั่งอันนี้กี่เหยไอ้เจ้าของมัวแต่ติดโควิด
ตัวใหญ่นะ
ครับตัวใหญ่เลดอะ
พี่ชายสั่งมาห้าพัน
ครับผมเจ็ด เจ็ดอะไรบ้าง เจ็ดสอง
เจ็ดพันกว่า
ครับ
เอาทำไมใหญ่ทำไมแพง
พร้อม
เอาคนละอย่าง
พร้อมข้างในหมดเลยครับ
พี่ชายเอามาใส่ก็ ห้าพัน
ตัวเปล่าฮะ
ไอเลดอ่ะ
ครับเลดอะ
ถ้าตัวเปล่ามันมีไส้ใน
เฉพาะเปล่าห้าพัน
โอ้ใส่น่าจะใช่
ครับ
ตัวไหนไส้ในไส้นอก
ไอ้นี่มันจะเท่าเท่ากัน อยากได้อันใหญ่ใช่ไหม
ครับไม่มัน
มันมันจะแรงดีกว่าเก่าไหม
ไอตัวนี้มันไม่มีไส้ในอ่ะป๋า
ใช่ไหม
ตัวนี้ฝุ่นมันดักไม่อยู่ มันใส่ไส้ในไม่ได้
อ๋อ อ๋ออันนี้ไม่มี
ไม่มีครับไม่เหมือนร็อกกี้ครับ
เออล็อกกี้มันมี
ครับ ไม่มีไส้ใน ลืมซื้อขั้วแบตมาให้ด้วย
ร้อยทำนะ
ฮะ
ใส่อีกอ่ะ เราไปรอพวกไหมนะมึงจาน
รอไหม ไม่ใช่ชิดตั้งสายพานให้ด้วยเด้อ เงี้ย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 เลย พันพันเอด้วย
แน่นอนครับเนี่ยอู้ลุงรองเองก็เก๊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  นี่แหละจะเป็นคนมัน
เจ โอ แปดซี
ทำไม
ครับ
ไอ้ปรับไอ้เรือ
ลูกมันก็ไปด้วยป่ะเมียมันก็ไป
เลิกกันหมดแล้วคนเอาเมียใหม่แล้ว
อ๋อเลิกแล้ว เดี๋ยวคนเลยมัน
รูปหล่อได้พ่อเนาะ
โยมปนทำไมโม
ตัวกรอนุ
ไม่เคยเห็นมันบ้าง
เมียเขา
ไม่ใช่เรียนพร้อมกันป่ะแซก
เราเรียนด้วยกัน
ฮะ
เรียนด้วยกันเลย
เรียนด้วยกันเลย
ตัวยังกับยักษ์
สพ่อจะดื้อเหมือนกันไงนะ
ตัวยังกับยักษ์
ในห้องด้วยกันตั้งแต่ปหนึ่ง
<laughs> คนไหนไอ้ ไอ้ฟิวอะใช่ไหม
แต่เวียแต่เวียตุกายเนาะขนมน้อยเลยแจ๊ะเลยนะ
ไอ้ฟิวนี่พ่อเห็นตั้งแต่มันไปอยู่บ้านยายทวินเล็กๆอะใช่ไหม
ที่ตุถนัดไอ้เรื่องประกอบทำรถต่อดำ
อ๋อจอยเก่งมีอาชีพเจ็บโคลน
เจอโทรตามอะไรนี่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  ก็มันโทรตามแต่หน้าหน่อยไอ้ฟิวย้ายแมคโครเปล็ดไอ้ฟิวเอาแมคโครไปขุดตรงนั้นเปล็ด <laughs> เอารถไถเปล็ดเธอทุกอย่างไปตามเลยเหรอ
เกิดกลุ่มยางเนาะ เกิดกลุ่มยางใครก็ โอ้ช่างคิดนี่เก่งเรื่องงัดครับกึบกึบกึบ สายงัด ช่างบ๊อบ แถวนี้เขายังซ้อมไก่อยู่ไหม
ไม่มีหรอกพี่
ผมมีตัวหนึ่งอ่ะยังเก่งเลยอ่ะ
ทีเด็ดจำซอย
ฮะ
ทีเด็ดไปเลย
ดีหนึ่ง
อะไรนะ
ทีเด็ดทีเด็ด
เออหาคู่ให้หน่อยดิสองหก
ผมเลิกวงการนี้ตั้งนานเลยดิ
นี่ สองหกซื้อซื้อไปหน่อย สองหก สามอันสี่อันก็ตี สามอัน
แล้วมันตัวอันนี้เลย
ที่ไหน
นี่ตัวไทยเงินล้าน
โอ้มันยังไม่ไปถึงนั้นได้มันต้องวนแถวนี้ก่อน
ประสบการณ์ก่อนนะ
หาประสบการณ์ก่อน
ไทยเงินล้านมาเอ้ยจับมันมากินช่วงอะไรนี่
บอ
เห็น
อืม
มาอยู่ตัวไว้ที่ทำยกตำรวจ
ไปด้วยไหม เลิกเล่นแล้วบ่
ในเรื่องครับทำมันมีโอกาสก็ไปได้
ไปด้วยไหมไปด้วยไหมตัวนี้ที่เด็ดเด้อ บอกเลยว่าที่เด็ด หอบเงินไปเยอะๆ
ยีถ้าไก่เก่งต้องเอาเงินไปก็ได้
ใช่ไหม
แต่เทียบไทยเก่งแล้ว
จับเสือมือเปล่าป่ะ
สั่งสั่งก๋วยเตี๋ยวซีฟู้ดเลย
แต่เทียบถ้าถ้ามกต้องเอาเงินไปดอกตัวนี้เอาไปใหม่เป็นก็ได้เงิน
เฮ้ย อันตราย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ปวดหัววิ่งเลยเอ
<laughs>
อ เทียบรายนะ ที่บอกหกล้อมงโอ้จอดจุบสมบอกไก่ตีด่าทำจีบอกหมูโปร ยังมันเจอลอย
ไก่ตีป่ะ
ไก่ตีอ่ะ
ตัวนี้ประเก็นแท้จะหกพันสี่ครับ แต่เราจะใช้อ่ารุ่นกลางๆประมาณสามพันแปด ตอนนี้เสียนิดกำลังซื้อให้อยู่ อยู่ที่เมืองครับ ใช้บริการเสียนิด
เห็นเลย
ครับ
เห็นว่าแท้เห็นว่าหกพันกว่า
หกพันสี่ครับ
คุณทุก
อ่ะเถอะ
นี่คือโปรเกนใช่ไหม
<laughs> เฉพาะประเก็นอย่างเดียวหกพันสี่ไม่รวมฝาวาล์วด้วยชุดฝาวาล์วลูกยางเนี่ยสองพัน สองพันห้า แล้วก็ไอดีไอเสียสองพันห้าต่างหากแล้ว
ตะวันพลืมโดย
อืม มีอ้วกครับ ซ่อมแต่ละทีมีอ้วก <laughs> ปีสองเมื่อสองปีที่แล้วก็
เทฟิตเครื่องทำไมนี่ตกกี่หมื่นเนี่ย
เนี่ยเนี่ยผมเนี่ย รวมหม้อน้ำลูกหนึ่งกับแบตสองลูกหมดไปเจ็ดหมื่นอ่ะ สองปีที่แล้วอ่ะ <laughs> นี่แหละพานลูกพี่นี่แหละลูกพี่บ๊อบนี่แหละ จัดให้
โจทย์เลยไม่ใช้
มาแต่เจ็ดหมื่นหลอดเลย
ด้วย
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า คลิปหน้าเราจะดูว่าหัวลูกสูบจะสะอาดไหม <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ